สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 19 นาฬิกาครับ ช่องโชคดีดอน YouTube นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมวันนี้ นำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังครับวันนี้มีข่าวยอดนิยมที่สุด ประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน ก็คือข่าว การประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่นี่แหละครับแล้วก็ ที่คนดูข่าวนี้เยอะมากก็เป็นเรื่องมติคณะรัฐมนตรีเห็นชอบ รับหลักการปรับเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตามขั้นบันไดนะครับแล้วก็ เห็นชอบรับหลักการปรับเพิ่มเงินเบี้ยพิการเป็นจ่ายพันทั่วหน้า แล้วก็เห็นชอบรับหลักการ ปรับเพิ่มเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง6ปีเป็น600 บาททั่วหน้า ในประเด็นนี้หลายคนเข้าใจยังไม่ถูกต้อง หลายคนเข้าใจว่า มติคณะรัฐมนตรี มีมติ ให้เพิ่มได้เลย เพิ่มได้เลยหมายถึงผู้สูงอายุเคยรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุ600 700 800 1000ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุก็ปรับเปลี่ยนเป็น700 850 1000หรือว่าเป็น 1,250 ตามขั้นบันไดของกลุ่มอายุอย่างนี้นะครับ แล้วก็หลายคนเข้าใจว่าต่อไปผู้พิการจะได้รับพันทั่วหน้า ทุกคน เพราะว่าก่อนหน้านี้รับไม่เท่ากันคืออายุต่ำกว่า18ปีรับ 1,000 18 ปีขึ้นไปรับ800ทำนองนี้ต่อไปก็รับพันเลยหลายคนเข้าใจแบบนี้แล้วก็เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ก่อนหน้านี้ ได้รับไม่ทุกคนเพราะว่าคนที่ ไม่ใช่คนยากจนไม่ได้ ได้เฉพาะคนยากจนต่อไปก็จะได้ทุกคนหลายคนเข้าใจว่าแบบนี้ แต่จริงๆแล้ว ก็เป็นการเข้าใจ ถูกบางส่วนแต่ไม่ครบถ้วนนะครับ การเข้าใจถูก 100% ถูกต้อง 100% ก็คือ วันนี้มีการเสนอโดยคณะกรรมการ นะครับ คณะกรรมการเนี่ยเขาเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้พิจารณา เห็นชอบในหลักการทำนองนี้นะครับ ที่ จะมีการเพิ่มเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนี่แหละ ปรับเพิ่มเงินคนพิการนี่แหละแล้วก็ เงินเด็กแรกเกิดถึง6ปีนี่แหละ มติคณะรัฐมนตรีวันนี้มีมติเห็นชอบ ในหลักการนะครับแล้วก็รับหลักการไม่ได้หมายความว่าไปเพิ่มเลยนะครับ ก่อนจะเพิ่มได้นั้น กระทรวงพม.ก็จะต้องไปทำการบ้านมาอีกก็คือ ไปดูรายละเอียดมาอีกว่าเพิ่มผู้สูงอายุนี่ กี่คน กี่ล้านคน เพิ่มแบบนี้แหละใช้งบประมาณเท่าไหร่ ผู้พิการ กี่ล้านคน ปรับเป็นพันทั่วหน้าเนี่ยใช้งบประมาณอีกเท่าไหร่ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง6ปีนี่ เดิมนะเขาให้เด็กแรกเกิดถึง6ปีต่อไปจะให้เด็กตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเลย อายุครรภ์4เดือนขึ้นไปได้600แล้วจนถึงเกิดมาแล้วอายุครบ6ปีอันนี้จะให้600อันนี้กระทรวงพม.จะต้องไปทำการบ้านมาอีกไปทำรายละเอียดออกมา แล้วก็เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งเพื่ออนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการนะครับหลังจากนั้นจึงจะได้นะครับ วันนี้เป็นการรับหลักการนะครับคือคณะกรรมการมีการเสนอ แนวทางที่จะขอปรับเพิ่มเงินผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการ เด็กแรกเกิดถึง6ปีนี่แหละคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบและรับหลักการ เห็นชอบในหลักการ แต่จะเพิ่มได้นั้นกระทรวงพม.ต้องไปทำ รายละเอียดมาและเสนอเข้าที่ประชุมครม.ในลำดับต่อไปอีกครั้งนะครับในครั้งต่อๆไป ก็จะได้ทราบว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่ และจะเพิ่มตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปทำนองนี้ครม.ก็จะได้อนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการไปหลังจากนั้นก็จึงจะได้ แต่ว่าก่อนจะได้นั้นเขาจะต้องมีระยะเวลาด้วยว่า เมื่ออนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการไปแล้วนั้น ก็จะต้องไปปรับปรุง ระเบียบกฎหมายกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะ ให้มันเป็นไปตามกฎหมายก่อนจึงปรับได้ทำนองนี้นะครับ แต่ว่า ก็จะต้อง พูดง่ายๆว่ากระทรวงพม.ก็จะต้องไปทำเรื่องเหล่านี้ให้เกิดขึ้นมาอีก แล้วก็เสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้อนุมัติในคราวต่อๆไปอนุมัติคราวหน้าจะเป็นอนุมัติงบประมาณอนุมัติให้เพิ่มทำนองนี้นะครับ อันนั้นจึงจะใช่แล้วก็มีการ แก้ไขระเบียบกฎหมายต่างๆก่อน นะครับ ด้วยจึงจะได้ แต่วันนี้วันที่29พฤศจิกายน2567นี้ ที่ประชุมมีมติ รับหลักการเห็นชอบในหลักการ ก็หมายความว่ารัฐบาลไม่ขัดข้อง ที่จะมีการเพิ่มเงินให้ผู้สูงอายุ เป็น60ถึง79 60ถึง69ปีเนี่ยเป็นเดือนละ700นะ70ถึง79ปีเป็น เดือนละ850ต่อเดือนนะ80ถึง89ปีเป็นเดือนละ1,000ต่อเดือนแล้วก็90ปีขึ้นไปเป็น 1,250 ต่อเดือนอันนี้ไม่ขัดข้อง เขาเรียกว่า รัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีไฟเขียวเรียกว่าไฟเขียวให้เบี้ยคนพิการเคยรับ800 18ปีขึ้นไป คนต่ำกว่า18ปีรับพัน จะปรับเป็นพันทุกคนรัฐบาลก็ไม่ขัดข้องทำนองนี้คือเห็นชอบในหลักการนะครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดให้เป็นพันทุกคนเลยไม่ต้องไปแยกว่าคนจนจึงให้ คนไม่เข้าข่ายยากจนไม่ให้ไม่ต้องไปแยกว่าอย่างนั้น ก็ให้ทุกคนให้แต่อายุครรภ์4เดือน600มาเลยจนถึงเกิดแล้วก็อายุครบ6ปีบริบูรณ์ให้ไปเลย อย่างนี้ก็เรียกว่า มติคณะรัฐมนตรีวันนี้ 29 พฤศจิกายนเป็นการเห็นชอบในหลักการและก็รับหลักการ ส่วนการจะไปเพิ่มเป็นจำนวนเท่าที่โชว์อยู่ในหน้าจอที่ท่านผู้ชมอ่านเห็นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ กระทรวงพม.ต้องไปดำเนินการตามขั้นตามตอนอีกหลายขั้นตอนแล้วก็เสนอที่ประชุมครม.อีกครั้งเพื่ออนุมัติคราวนั้นถ้าเสนอในคราวต่อไปก็จะเป็นการอนุมัติงบประมาณอนุมัติโครงการอนุมัติให้เพิ่มนะครับ จึงจะเพิ่มได้แล้วก็จ่ายกันส่วนจะจ่ายตอนไหนอะไรยังไงก็ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง จนไม่ผิดหลักการในกฎหมายแล้วจึงจะจ่ายได้ในอนาคตต่อไป นี่ความจริงเป็นแบบนี้นะครับ และแต่อย่างไรก็ตาม ข่าวนี้ข่าวที่ท่านผู้ชมชมอยู่ขณะนี้ ทุกช่องทางการสื่อสารวันนี้นะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวที่ยอดนิยมที่สุดประจำวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ครับ สวัสดีครับ